โอ้โห
โอ้ย
สุดยอดเลย
เนื้อแน่นเปี้ย
โอ้ยอย่าไปเล่นที่ล่ะ
อู้ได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 ้
อืม
ข้ามขนาดเลย นี่
ว้าเจ้าเจ้าเจ้า
อาดว่ะ
แต่อันนี้แต่ว่า
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
มัน
โอเค
สวัสดีครับ อ่า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สวัสดียามเช้าเบิ่งสิว่ามาตัดบักโม่ไว้ไอ้อันพ่อเป็นผู้ถือกล้อง นี่ถึงเวลาเขาแล้วนะครับ ฟังเสียง อ่า ฟังเสียงแบบบ่สุกบัด เสียงสิต่างกันเด้ ตัวนี้ถือว่าสุกแล้วนะได้ได้มือเขาแล้ว เดี๋ยวลองไปผ่าเบิ่ง
จักมือว่าเท่ามือ
ตัวนี้มัน
ตั้งแต่ ตั้งแต่ปลูก
ตั้งแต่ปลูกบ่ ลงปลูกวันที่ยี่สิบ
มัน
ยี่สิบตุลา ประมาณตัวนี้ประมาณวันที่ยี่สิบกว่าผสมเกสร มื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะยี่สิบเก้า ธันวาคม นะ รวมทอดจักเดือน นี่ครับ
ลูกนี้จะประมาณอยู่
นาทีหกโลอยู่นะ
หกโลประมาณหกโลเนาะ
ฝากไว้ฝากไว้ทั้งทีก่อน มีหลายหน่วยอยู่ เฮ็ดคลิปให้สั้นที่สุดเพราะว่าอยู่นี่โพสคลิปยากแค่ โพสคลิปยากแค่เนาะ ตัวนี้ก็บ่ทันสุกนี่ อ่าอาจจะสิเหลืออีกประมาณสิบมื้อหรือสิบห้ามื้อ เบิ่งมือมันก็ได้ครับเหี่ยวนิดนึงก็ได้บ่ฮะ มันคือแปลงๆเลย
ยังอยู่ บ่เต็มที่
ว่าเต็มที่บ่
นั่งดังเค็งๆอยู่พี่น้อง
เอาดังเข่งๆเอาไว้ก่อน
ถ้าดังเอาเคาะดังกุกกุกกุก
ตัวนี้แห้งแล้วเลย
ครับครับ
ปวดหน่วยคนที่สุก เอาปวด สามารถ แห้งซ่าๆมันสีเร็วโหด ระวังขี้ตม เมื่อเขาได้อยู่แล้ว แต่ว่าหน่วยว่าหันผมก็ว่า
โอเคโอเคนั่น
เมื่อเขากับ คือว่ามันได้แล้วเนี่ยหน่วยนั้นก็ได้ เพราะว่า มันกับผสมเกสรไปโดนแล้ว
คืออาจเนื้อเนื้อเขาจะแน่นแห้งก็ได้
นี่ ตัวนี้น่าสิสามโล ผู้ใดที่สร้างไว้บ่ได้ก็อย่าเสียใจเด้อมัน มันตายหลาย สันขึ้นเลย เอามันไอ้ซ้ำนี่ก้อนบาดนี้ เดี๋ยวสิไปพายเบิ่ง เอามานี่มาใส่เบิ่ง ความสีน้ำหนักหลายปานใดอ่ะ ทั้งสั่งทั้งพารีวิวหน่อยนี่ เท่าไหร่หกโลสี่
อืม
หกกิโล
หกโลสี่ขีด
สี่ หนึ่งกิโลสี่ขีดนี่เอา มังมันจะพายเบิ่ง พายกินแล้วก็หวานหวานพร้อม
พาให้เออพาให้ลูก
คุณภาพมันกันพาหลายหน่วยแล้วล่ะ
แม่นอยู่เขากิน
คุณภาพอาจจะ
เขากินอยู่ว่าซั่น
บ่ได้อาจสิบ่ขาย
อืม
อาจสิบ่ขายคุณภาพบ่ได้แล้วก็บ่พอกันพร้อม
โอ้
ตาลบเด้อ
เบิ่ง
เอาเลยเอาเลย
เบิ่งว่ามันสิ ดีบ่เอามาลุ้นลุ้นช่วยกัน โอ้ยช่ำขนาดเลย ช่ำขนาดเลย นี่
ว้าเจ้าเจ้าเจ้า
อาดว่ะ แน่นอนเลยดิ เบิ่งบาดสิวัดหวาน วัดหวาน เนื้อบ่ล่มครับหกโลแต่ว่าเนื้อบ่ขาดใส่บ่ขาด ใส่บ่ขาดก็ดีใจแล้ว เพราะว่ามันหนักแค่ แต่ว่าหน่วยแปดโลเดี๋ยวบ่โคได้
อะดึงดึงดึง
ถวายพระไปแล้ว
อะดึงดึงดึง ดึง
เอาเอามองนี่ละ ใส่
อะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาบ่ทันได้
หวานสิซ้ำไหน
ป้าแม่ยาย
ว่า เอาเอาถึงถึงถึง
ปื๊ดหวานแห้ง สิบเอ็ดเกือบสิบสอง
เห็นอยู่บ่ล่ะ
เขาบอกมีหอดแนววัด
เบิ่งเห็นปะ
บ่เห็น
จุดตัดอ่ะ
อืม
ขาวครับอันนี้
บ่เห็น
เอียงหาดู
มันบ่นี่
เอียงหาเอียงหา
เห็นอยู่บ่เห็น เห็นแวบ
เห็นปะ
ๆเออเห็นแวบๆโอเค
เออสิบเอ็ดเกือบสิบสอง
จะมาเด็ก
อ่าเห็นอยู่เห็นปะ
อ่า
นู่นนี่สุดยอด ขอบอกเลยว่าผ่านนู่นนี่ผ่านแบบหวาน หวานแบบ แสบคอ
คือปาก
นี่
บอกแล้วยังว่าเอาไว้จักอาทิตย์หนึ่งแห้งสิ
คือบ่เอาไว้ขายให้เขา
อุ้ย
คันเครือมัน
ยาวไว้หลายตัวนี้เอาไว้ยังเหมือนเนาะสองคืนเนาะ
คันเครือมันเหี่ยวแห้งๆนี่เจ้าสิ คือบักแตงคือจังบักบักฮุงเจ้าน่ะ
เบิ่งเบิ่งหมักหม้อหมักหม้อลูกวุฒน่ะ
เบิ่ง แน่นอนดี
ก็ง่าย
งามแห้งว่ะ
เบิ่งแตงโมเด้อ
สิบสิบเอ็ดเกือบสิบสองบิกกับนี่ซื้อว่าแบบว่า เกรด A เลยนะครับ เกรด A เลยแล้วก็หน่วยใหญ่พร้อม
ก็แค่ที่
ปกติหน่วยใหญ่มันสิบ่หวานปานใดดอกแต่ว่านี่
แค่ที่จะเอาไว้ส่งเขา
บ่ส่งแล้วกินอยู่ของก่อนแล้วเนาะ
โอ้
ส่งก็ ค่อยว่ากันเทื่อใหม่สิปลูกอีกอยู่ดอก ปลูกอีกอยู่
เบิ่งแต่แตงโมคนป่าจะเบิ่ง
ไอ้นี่ไอ้นี่ เอาสิกินแล้วบัดนี้หยุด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  <laughs> เอา
โอ้
สิสุกหรือบ่สุก โอ้ยมีดก็ขี้ลายพอโล
โอ้แตกกบๆเลย
ตัวนี้หาโลกว่า
สุกสุกสุก
โอ้โอ้งามแฮงหญิง งาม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 
ข้อยว่ามันสิบ่งามย้อนมีดนี่นะ
โอ้โหสุด
โอ้โห
โอ้
ยอดเลย
ย
ยเนื้อแน่นเปี้ย
โอ้ยอย่าไปเล่นที่ล่ะ
อู้ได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 ้
อืม เอาได้ไว้นี้นี่
เคลียร์ได้ไหมเอาหน่อย
เฮียอะไรนี่
จานมีซอนจานข้อมีด
แน่นอนแน่นอน
ได้
มาแล้วบาดนี้เอาลอง <coughs> นี่ตัดสดเด้
มาแล้ว
<coughs> แม่น ตัดสดเด้ครับนี่คือตัดบางหันนี่ล่ะ นะเพิ่นว่าเอามาส่งของ เพิ่นเพิ่นจองไว้แล้วก็เลยมาส่งของนะบาดนี้เพิ่นก็สิพาแบบสดๆเลยว่ามันสิเป็นจังได
การพายต้องใช้ความสามารถนะครับเพราะว่าถ้าบ่มีฝีมือสิพาบ่ได้ครับ
แม่น <laughs> นี่พรีเซนเตอร์ผม
<laughs>
เอาลองมึงมันสิสุกบ่
เอาลองเบิ่งครับลองเบิ่งขั้นแรกเอาขวดออกก่อนเนาะครับเนาะ
เออมันสิเป็นแนวใด แม่น
โอเคครับ อ่ะมาเบิ่งกัน นี่กบ
ลูกสาวคือบ่อยู่ว่ะ
ใจน้องชายครับเอาบักแตงโม อ่า เกรด
เกรดพรีเมียมหรือเปล่าบ่ฮู้คือกัน
ถ้าที่บอกว่าพรีเมียมเลยครับ น่าจะพรีเมียมเลยครับเธอ ชบ
โอ้คือกรอบเป็นแต่อันนี้แต่ว่า
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
มึงกะบ่ทันได้แดงแฮงเนาะ
อือหื อ แม่นครับ กกำลัง พอดีแต่ตัวนี้เอา
อืม
น่าจะตัดมาก่อน
อืม โอเค
เนี่ยครับ
ตัวนี้ก็ลองลองซิมึงไป
ลองรสชาติครับรสชาติ
โอ้โห
รสชาติ ชุบ
สามโลกว่าตัวนี้
สามโลกว่า
โอ้ตัววัดบิ๊กบ่ได้เอามา
ชุบ
นี่ละมือใหม่สิพัฒนาฝีมือต่อไป
ครับผม
เป็นแนวไหนมันใส่ลมหรือมันยังไงนี่
ได้เลยครับ
<laughs>
ความหวานพอดี
อืม
กรอบ
มันกรอบอยู่อ่ะมันคือนิ่มๆ
กรอบมาก แซ่บครับ บอกเลยคำเดียวครับ
<laughs>
แซ่บ
เอาว่านี่สิไปกินได้ไหม
กินกับผักสลัดครับ
สิไปกิน <laughs> อันนี้อินทรีย์นะครับนี่มีอินทรีย์ทั้งหมดบ่
ครับกินสิครับ
อินทรีย์นะครับบักนาวกับอินทรีย์
ครับ
เนี่ยบ้านวารีอุดมนะครับนี่
ตัวนี้ ตลาดต้นจานครับ บักกอกครับบักกอกกับอินซี่ครับ
ตลาดต้นใจบักกอก บักกอกอินทรีย์
ตัวนี้บักกอกปลอมครับ
<laughs> อินทรีย์นะมะเขือคือเพิ่นปลูกแบบ
ดีครับ
บ่ฉีดยาครับ สบายสบายเลย คือกินได้เลยนะครับ ที่นี่เนี่ยบ่ขี้แตกแน่นอน เอาบาดนี้ไปสู้กันกินซ้ำนี่ก่อน
ครับผม
กินก่อนบาดนี้เอา